เมื่อเกือบ 200 ปีที่แล้วที่ใจกลางกรุงปารีสมีวัตถุโบราณจากอียิปต์ตั้งตระหง่านเฝ้าดูผู้คนเดินผ่านไปมา มันคือโอเบลิสก์แห่งลักซอร์ เสาสูงตระหง่านที่เต็มไปด้วยความลับจากอดีตกาลกว่า 3,000 ปี โดยตั้งอยู่ที่ปรัสเดลากงกอดในเขตที่ 8 ของปารีส เสานี้สลักจากหินแกรนิตสีแดงในยุคของฟาโรห์รามเสสที่ 2 เมื่อราว 1,250 ปีก่อนคริสตกาล ซึ่งในช่วงต้นคริสตศตวรรษที่ 19 โอเบลิสก์หนึ่งในสองต้นที่ประดับหน้าวิหารลักซอร์ ได้ถูกส่งมอบจากอียิปต์ให้แก่ฝรั่งเศส โดยขนส่งด้วยเรือเฉพาะกิจในปี 1833 ก่อนจะถูกตั้งขึ้นในปี 1836 โดยพระเจ้าหลุยส์ฟิลิป แม้จะเคยมีการแปลอักษรเฮียโรกลิฟิกทั้งหมดบนเสานี้ตั้งแต่ยุคของนักอียิปต์วิทยาฟรองซัวชาบัสในศตวรรษที่ 19 แต่ล่าสุดนักวิชาการชาวฝรั่งเศส ดร.ฌอง-กีโยม โอแลตเปลติเย จากมหาวิทยาลัยปารีสซอร์บอนได้ค้นพบข้อความลับ 7 ประโยคที่ซ่อนอยู่บนโอเบลิสต้นนี้ หนึ่งในข้อความเหล่านั้นคือ จงบรรเทาพลังคาของเทพอามุน ซึ่งคาหมายถึงพลังชีวิตศักดิ์สิทธิ์ของเทพ ในมุมมองของชาวอียิปต์พลังนี้ทั้งมอบชีวิตและทำลายชีวิตได้ โดยในช่วงล็อกดาวน์โควิดที่ผ่านมา ดร.โอแลตเปลติเย ได้รับอนุญาตให้ขึ้นไปยังจุดสูงสุดของโอเบลิส ซึ่งเขาเป็นนักวิชาการคนแรกที่ได้สัมผัสส่วนยอดของมัน ด้วยความสามารถเฉพาะด้านในการอ่านคริปโต-เฮียโรกลิฟส์ซึ่งเขาเป็นเพียงหนึ่งใน 6 คนในโลกนี้ที่สามารถถอดรหัสเหล่านี้ได้ เขาค้นพบว่าในตัวอักษรเฮียโรกลิฟเหล่านี้ มีการซ่อนข้อความลับที่เข้าใจได้เฉพาะชนชั้นปุโรหิตหรือผู้รู้เท่านั้น หนึ่งในความลับนั้นซ่อนอยู่ในลวดลายของเขาวัว บนศีรษะของฟาโรห์รามเสสที่ 2 ซึ่งแปลว่า คา พลังชีวิต ได้อย่างแนบเนียนในเชิงอักขระวิธี โดยอีกด้านหนึ่งของเสาเป็นภาพรามเสสถวายเครื่องบูชาแก่เทพอมุน นักวิชาการเชื่อว่านี่เป็นโฆษณาชวนเชื่อเพื่อแสดงอำนาจของฟาโรห์ในแบบที่ศิลปะเท่านั้นจะสื่อสารได้ เชื่อกันว่าโอเบลิสต้นคู่ที่ยังอยู่ที่ลักซอร์ประเทศอียิปต์อาจจะมีข้อความลับที่ซ่อนอยู่เช่นเดียวกัน
Sufriendo del amor, mi neshama.